สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็มาวาดรูปที่กำแพงนะครับ ก็เป็นรูปทะเลหมอกที่อัยเยอร์เวงนั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์ในภาพนี้ก็เป็นสถานที่จุดเด่นของจังหวัดยะลานะครับ ครับฝั่งนู้นก็เป็นผังเมืองยะลานะครับ อันนี้ก็วาดเป็นรูปหมอกนะครับ แล้วก็ระยะหน้าก็จะวาดต้นไม้ที่เป็น ทึบๆเป็นพุ่มทึบๆนะครับ เพื่อที่ว่า จะได้มองนะครับ เป็น พุ่มนะครับที่ไม่เด่นสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวาดรูปให้เด่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปแข่งกับทะเลหมอกนะครับ ดังนั้น ภาพจากภาพที่เป็นจริงก็คือในช่วงเช้านะครับ มันก็จะออกครึมๆหน่อยนะครับ ก็จะใช้สีน้ำเงินผสมสีแดงแล้วก็ใส่สีเขียวมานะครับ ให้มันออกครึมๆหน่อยนะครับ ครับใช้พู่กันจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ ให้เป็นรอย ให้เป็นริ้ว ให้เป็น ริ้วหรือว่า ภาพของ ยอดไม้ที่เห็นใน ยามเช้านะครับ เรียบร้อยครับ นี่ครับภาพรวมนะครับของทะเลหมอก อัยเยอร์เวงนะครับ มี ภูเขาที่อยู่ไกลๆนะครับ แล้วก็มีหมอกลอยล่องอยู่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้านั่นเองนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็น ผังเมืองของยะลานะครับ ก็ ดึงเอามาใส่ด้วย เพราะว่าเป็นจุดเด่นของเมืองยะลานั่นเองนะครับ